I Love Thailand สนับสนุนโดย บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ผลิตภัณฑ์แพนทีนโปรวี New Vios
ในรอบนี้นะคะเราจะเล่นกันก็คือการเติมคำในช่องว่าง ซึ่งคำที่จะเข้าไปเติมนั้นน่ะจะกลายเป็นสถานที่สำคัญของประเทศไทย
เกมท่องเที่ยวไทยสนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ตอบถูกได้1คะแนน ตอบผิด โอกาสที่จะพาคุณช้างเนี่ยไปยังจุดนั้นในแผนที่ประเทศไทยให้ถูกต้องก็จะเป็นของอีกทีมหนึ่งทันที ซึ่งการพาคุณช้างไปให้ถูกต้องนั้นมีคะแนนถึง2คะแนนไงล่ะสำคัญนะ
แน่นอนที่สุดครับสิ่งที่ผมเตรียมไว้ให้คุณโก๊ะตี๋นะครับก็คือบันได
เอามาทำไม เอามาทำไม
เพราะว่าตรงนี้ผมไม่อยากให้มีได้เปรียบเสียเปรียบอะไร ผมรักน้องของผมมากๆนะครับอันนี้ก็ขอมอบอย่างเป็นทางการ
ขอบคุณมากนะครับ
ยินดีครับผม
อ๋อ ทำไม หนีบ
นิ้วครับหนีบนิ้วเหรอฮะ
เริ่มเก็บ3คะแนนแรกในสถานที่นี้พร้อมหรือยังคะ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วไปดูสถานที่นี้กันค่ะ
ยาวจังเลยอ่ะ
ฮะ
จำนำ
ถ้ำ
ดูแล้วกดไฟนะ
หาด ใช่ไม่ใช่
กัปตันโก๊ะตี๋
ขอตอบครับ
สถานที่นี้คือที่ไหน
ตลาดน้ำดำเนินสะดวกครับ
ตลาดน้ำดำเนินสะดวก รับไปก่อนเลย1คะแนน มาวางตลาดน้ำดำเนินสะดวกว่าอยู่ตรงไหนในแผนที่30วินาที
ไหนวะ
ราชบุรีเหรอ ใช่ป่ะ
ตรงไหนตรงไหน
เนี่ย
ค่อยๆขยับค่อยๆขยับ
ทางซ้ายหน่อยไหม
กรุงเทพ
มาทางใต้
ใช่ไหมมั้งซ้ายอีกทีนึง
ผิด
ไม่แต่ว่ามัน
อ่ะดูที่ว่าตรงนี้เนี่ยใช่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกหรือเปล่า อยู่ตรงไหน ตลาดน้ำอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ
น่าไง
เชียว
ตรงนี้เพราะว่าจะลงไปทางไปปักใต้แล้ว
โอ้ดำเนินช่างสวยเหลือเกินดำเนินของพี่
อยู่ดีๆอยู่ดีๆก็อารมณ์ดีขึ้นมา
ไม่ใช่ที่อารมณ์ดีเพราะว่าอะไรเขาไม่ได้ตอบไง กูต้องทำอะไรอย่างอื่นเพื่อแก้เขินไป
อ๋อเดี๋ยวไม่มี
แต่ว่าเราตอบถูกแล้วได้มา1 คะแนนเดี๋ยวถ้าจะได้อีก2 คะแนนมันจะห่างไปนะ
อ่ะ สถานที่ต่อไปไปทายกันนะคะว่าเป็นที่ไหนค่ะ
ใช่ใช่
อุ้ย
มาแล้วครับ
ใช่
อุ้ย
ต่อไปเลยต่อไปเลย
ต่อไปเลย
ภูทับเบิกค่ะ
เออ
อะไรวะพี่
ภูทับเบิกใช่หรือเปล่า เย้ อ่ะ รับไปก่อนเลย1 คะแนน30 วิวางภูทับเบิกให้ถูกนะคะ
เฮ้ยไม่ขวาขวา
ซ้ายซ้ายซ้าย ขวาขวาขวา
ขวาขวาขวา
ลงมาลงมา
เฮ้ยเตรียม
เอาเร็วเร็ว
แปะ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 
ชัวร์ปะเนี่ย
แถวๆนั่นแหละ
ไม่รู้เราไม่แน่ใจเหมือนกัน
เดี๋ยวนะไอ้ที่วางเนี่ย แถวอุทัยหรือเปล่า อุทัย
ขาแข้งหรือเปล่า
สิงห์บุรีอุทัยชัยนาทเนี่ยเหรอ
ภูทับเบิกที่จริงอยู่ที่จังหวัดอะไรคะ
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์เล่าให้ฟังเรื่องภูทับเบิกก่อนไหมแถวนี้ไม่น่าจะมีซากุระเมืองไทยได้เนาะ
ไม่ใช่
ภูทับเบิกเขาสวยมากมีดงซากุระอยู่ที่ภูทับเบิกสวยเหลือเกินนะคะต้องไปชมกันให้ได้ไปดูว่าภูทับเบิกจริงๆแล้วอยู่ส่วนไหนของแผนที่ประเทศไทยนะคะ
โอ้โห สูงก็ไปเยอะมาก
แต่แน่
เป็นคืบจริงๆด้วย
เพราะแถวนี้มันลพบุรี
คือ
มันขึ้นไปอีก
อ่ะ อีกสักข้อหนึ่งไปเที่ยวอีกสักที่หนึ่งนะคะ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
เอเรา
ฝั่งนี้ได้ค่ะ
น้ำตกเหวสุวัต
น้ำตกเหวสุวัต
น้ำตกเหว
ถูกต้องรับไปก่อน1 คะแนน
ยากเลยพี่
อยู่ตรงไหน
ต้องเขียวนะ
เล็งกลางๆก็ได้
เขียวนะไม่ถอยต้องเขาเลยตรงนั้นตรงนั้น
แถวนั้นอ่ะใช่ใช่นั่นน่ะเขาใหญ่ละ
ต้องเขียวนะนั่นแหละครับ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่หรอ มองจากตรงนี้โคตรยากอ่ะ
ต้องไปอีกหน่อยปะ
คือมองจากตรงเนี้ย
ต้องไป
น้ำตกเหวสุวัตนี่อยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ที่ชื่อว่าน้ำตกเหวสุวัตเนี่ย เป็นเพราะว่าครั้งหนึ่ง เจ้าหน้าที่บ้านเมืองเคยไล่ล่าโจรที่มีชื่อว่าเสือสุวัต ไปจนมุมที่น้ำตกนี้
แล้วตกลงไปเหรอ
เสือสุวัตไม่ยอมให้ทางการจับเลยกระโดดลงไปนะคะเขาก็เลยเรียกว่ามาร์กจุดแผนที่นี้ไว้ว่าน้ำตกเหวสุวัต
เรื่องราว
อยู่ตรงนี้หรือเปล่าคะน้ำตกเหวสุวัตค่ะ
ถ้าไม่โดนปุ๊บนี่ก็เป็นเหววรฤทธิ์เลยล่ะครับ
จะโดนถีบลงเหว
ถูกไหมอยู่ไหนอะเหวสุวัต
เป๊ะเลย เจ้าบ้าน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 
อ่ะ ข้อนี้มีอีก3คะแนนไปดูซิว่าเราจะพาช้างไปไหนกันค่ะ
ใช่ปะ
ใช่
ชัวร์ไม่ใช่ไม่ใช่
ได้ไงวะ
คุณ มอมาก็ไข่สระอาที่อยู่ห่างๆกัน
หมู่เกาะสุรินทร์ครับ
โอ้โห โอ้ย
ใช่ป่ะ
เฮ้ยไม่ รายการ
ไม่ต้องกดก่อนแล้วเราจะมีเวลา
สุดยอด
คืออันนี้เนี่ยบอกเลยว่าวางไม่ถูกหรอกแต่อยากตอบอยากเท่ หมู่เกาะสุรินทร์ครับ
หมู่เกาะสุรินทร์นะคะ
หมู่เกาะ
สุรินทร์อ่ะ30 วินาที เพลงหมดนะจ๊ะเพลง
จังหวัดอะไรจังหวัดอะไรวะจังหวัดอะไร
สุรินทร์อยู่สุรินทร์
มันประมาณชุมพร
อยู่สุรินทร์
ไม่ใช่พังงาพังงา
ก็
แถวนี้ป่ะ
อยู่สุรินทร์
อยู่สุรินทร์มันอีสาน
ขึ้นอีกนิดนึง
ก็อยู่สุรินทร์
แถวนั้นแหละแต่ขึ้นไปอีกหน่อย
ไม่ฟังเลย
โก๊ะพี่น็อตช่วย
น่าจะแถวนั้นแหละ
ไอ้นี่เขาคนละนองไงเขารู้
แต่น่าจะขึ้นไปอีกนิดหนึ่ง
คุมไว้หลายๆวางให้มันโดนเยอะๆ
อย่างเงี้ย
เขารู้
เพราะตรงนั้นน่ะภูเก็ตตรงนั้นภูเก็ตแล้วก็ขึ้นมาเป็นพังงามันต้อง
ตรงไหนตรงไหน
เหยียบซ้ายนิดเดียว
มันเป็นเกาะนะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละได้แล้ว
ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยไม่ใช่ ไม่ใช่
ผิด
เมื่อกี้แหละ โอ้ย
นี่ก็คุณไปเถียงเขาคนละนองอยู่ใกล้ๆหมู่เกาะสุรินทร์เอ็มอ่ะ
อันนี้ไม่แค่2 นิ้วไม่แค่คืบอันนี้เป็น
อันนี้ไม่ใช่แล้ว
นี่คนละนองอยู่ละนอง
เอาแค่คะแนนเดียวพอแล้ว
อ๋อ รอเลย
มีน้ำใจนักกีฬามากเลยพี่
หนูบอกแล้วไงว่าหนูวางไม่ถูกหรอกแต่หนูอยากตอบว่าหนูรู้จัก
จริงๆแล้วหมู่เกาะสุรินทร์เนี่ยเป็นหมู่เกาะที่ขึ้นชื่อมากไปทั่วโลกเลยนะคะเพราะว่ามีเกาะหลายเกาะรวมเป็นหมู่เกาะอยู่ที่จังหวัดพังงาซึ่งสวยทั้งบนบกก็สวยแล้วแนวปะการังถือว่าเป็นแนวที่สวยแล้วก็ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยเลยนะคะที่หมู่เกาะสุรินทร์ อ่ะ อยู่ในแผนที่ประเทศไทย ตรงไหนแล้วคุณโกะจะวางถูกหรือเปล่าไปชมกันค่ะ
โอ้นั่นไง
นี่
เป็นศอกไง
ใกล้เคียงไง
ต้องขึ้นไปอีกหน่อยนะ
ไม่หน่อยอะเยอะเลย
ไม่ใช่พูดถึงขึ้นไปจากที่เขาบอกทีแรกไงที่พี่เอ็ม
อ่ะข้อนี้มี3คะแนน
หมดหรือยังอ่ะ
เก็บเป็น1คะแนนค่ะหมดแล้วด้วยนะคะยังไม่ถือว่าหมดสำหรับช่วงนี้เราแก้มือกันได้ในเพลง
อ๋อเพลงแล้ว
ตุ้ยตุ้ยตุ๊กตุ๊กตุ้ยตุ๊กตุ๊ก ดูดิตุ๊กตุ๊ก
คนนี้
แต่คนนี้ที่สุดเลยอ่ะ
คนนี้ร้ายสุดเลยคนนี้
โอ้โห
เร็วด้วยแล้วก็จำชื่อเพลงแม่นด้วย เอาล่ะเพลงนี้ชื่อเพลงอะไรคะ โอ้ยโก๊ะตี๋
เพลงอะไรวะเพลงอะไรวะ
กัปตันโก๊ะตี๋เร็วมาก
หยุดชีวิตหยุดอยู่กับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักในหัวใจ
หยุดอยู่กับเธอคนเดียว เฮ้ย
อันนี้ตั้งใจ ใช่ไหม
อะไรนะ
โอ้ยกัปตัน
หลุดหลุดชีวิต
หลุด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 
เพลงหลุดเหรอ
เพลงหยุดไม่ใช่หลุดนะ
คุณพิธีกรครับ
หยุดหยุด
เราแข่งขันกันยังไม่เสร็จตะกี้มีการแจกหมี่กรอบแล้วเหรอครับ
คุณคะ
เพราะว่า ทำไมมีแจกหมี่กรอบกันแล้วอ่ะ
ขอตอบครับ
เพลงชื่อเพลงอะไร
หยุด
คุณมาบอกให้พิธีกรหยุดได้ยังไง
เขาบอกชื่อเพลง
อ๋อชื่อเพลงเหรอ
บอกชื่อเพลงครับหนูไม่ได้ก้าวร้าวกับอาตู
อ่ะ ตอบว่าเพลง หยุด ได้ไปอีก2คะแนน
ไวมากไว
ฉันอยากจะหยุดเวลานี้ โอ้ ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตนี้มีเธอเข้ามาเธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า โอ้นั้นกล้าจะเปิดหัวใจ โอ้ หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ อยู่กับเธอ คนเดียว